พาคุณผู้ชมไปติดตามการปักปันพื้นที่พิพาทไทยกัมพูชา ร่วมสำรวจและบินโดรนทำแผนที่ความแม่นยำสูง เดินหน้าปักหมุดชั่วคราว ช่วงหลักเขต 42 ถึง 43 ตามข้อตกลงร่วมค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชุดสำรวจปักหมุดชั่วคราวร่วมไทยกัมพูชา ได้ลงพื้นที่เร่งปฏิบัติภารกิจสำรวจเตรียมการปักหมุดเขตแดนชั่วคราวช่วงที่ 1 ระหว่างหลักเขตที่ 42 ถึง 43 บ้านหนองยาแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว บนแนวพื้นที่ที่ทั้งสองประเทศอ้างสิทธิร่วมกันรวมระยะทางสำรวจ 7 กิโลเมตร ซึ่งการปฏิบัติงานดังกล่าวประกอบด้วย 1. การรังวัดพิกัดด้วยระบบ GPS เพื่อกำหนดหมุดควบคุม ใช้เป็นจุดอ้างอิงในการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายทางอากาศ 2. การบินโดรนสำรวจร่วมกับฝ่ายกัมพูชา เพื่อจัดทำแผนที่ภาพถ่ายปัจจุบัน เพิ่มความแม่นยำในการวิเคราะห์แนวเขตแดนสำหรับความคืบหน้าการสำรวจณวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 พบว่าได้รังวัดจุดควบคุมแล้วจำนวน 136 จุด และบินโดรนสำรวจครบตามแนวพื้นที่ความยาว 7 กิโลเมตรเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งการปฏิบัติงานร่วมกันของทั้งสองฝ่ายครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการหาข้อยุติประเด็นแนวเขตแดน ผ่านกระบวนการสำรวจทางเทคนิคที่โปร่งใสเป็นระบบ และเป็นไปตามข้อตกลงร่วมของทั้งสองประเทศค่ะ